สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนายมีนายก็จะพาทุกคนมาทำเหรียญโปรยทาน เป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ ribbon เบอร์ 2 นะคะด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละ 90 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เราพับทบครึ่งทั้ง 4 เส้นแบบนี้เลย 3 เส้นนี้ก็พับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มจากการทำฐาน 4 ค่ะ ก็จับตรงรอยพับของเส้นแรกนะคะ เอาเส้นไหนมาเป็นเส้นแรกก่อนก็ได้นะ ก็จับแบบนี้ ทีนี้ก็เอาเส้นที่ 2 ค่ะ มาคล้องเส้นที่ 1 ลักษณะนี้ เส้นที่ 3 นะคะ ก็เอามาคล้องเส้นที่ 2 และเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะจับตรงรอยพับครึ่งเนี่ยนะคะ แล้วทีนี้ก็จับมันสอดเข้าไปในรูของเส้นที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือ ดึงออกมาลักษณะนี้ ทีนี้ก็กางรูจับเอาเส้นที่ 3 ลอดผ่านรูออกมาเลยค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐาน 4 ลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำฐาน 4 ให้เป็นฐาน 8 ค่ะ ก็จับเอาเส้นด้านหน้าของเส้นด้านล่างนะคะ พับเฉียงมาทางด้านขวาบน ทีนี้เส้นทางด้านหน้าของทางด้านขวาก็พับมาทางด้านซ้ายบน โคน ribbon ก็บีบให้เป็นรอยพับไปเลยนะคะ ต่อมาเส้นด้านบนก็พับเฉียงลงมาทางด้านซ้ายล่าง ลักษณะนี้ ทีนี้เส้นทางด้านซ้ายนะคะ จับตรงปลาย ribbon ทีนี้เอาสอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ ลักษณะนี้นะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับค่ะ โคน ribbon เราบีบให้เป็นรอยพับไปเลยนะคะ จะได้แน่นๆนะ เราก็จะได้ฐาน 8 แบบนี้ค่ะ ต่อมาก็ทำเหมือนส้มก่อนเลยนะคะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา 1 เส้น ลักษณะนี้ต่อมาวนมาทางด้านขวามือ เอาเส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับ 2 เส้นที่ 4 ทับ 3 เราก็จะแบ่งเป็นมือจับด้านบน 4 เส้น ด้านล่างนะคะก็จะเหลือ 4 เส้นเหมือนกันค่ะ เห็นไหม ทีนี้ต่อมานะคะ ให้เราปล่อยเส้นล่างสุดมือจับที่ 3 เส้นนี้ทับมันอยู่เอาวางพาดลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะมันจะอยู่ระหว่างเส้นบนมือจับนะคะ กับเส้นล่างฐานนะ มันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ทีนี้เราก็เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ทำแบบเดิมนะคะ ปล่อยเส้นล่างสุดมือจับวางพาดลงไป แล้วก็เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ทำวนไปจนกว่าล่างฐานจะหมดนะคะ ทีนี้เส้นตรงฐานก็ไม่เหลือแล้วนะคะ สังเกตนะว่าแต่ละช่องเนี่ยมันจะมี ribbon ลอดผ่านรูมันออกมา แต่ว่า ช่องที่1 2 3 4 ตรงนี้ยังไม่มีนะคะ เราก็จะทำให้มันมี ก็คือปล่อยเส้นล่างเส้นต่อมา เอาวางพาดลงไปที่ช่องแรกที่เรานับเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือช่องนี้ เห็นไหมช่องนี้ก็จะมีเส้น ribbon ลอดผ่านรูมันออกมาแล้ว ต่อมานะคะ เส้นล่างเส้นต่อมาก็ เอาปลาย ribbon ลอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ แล้วก็ออกช่องนี้ที่ยังไม่มี ribbon ลอดผ่านรูมันออกมา เราก็ดึงออกมาค่ะ ก็เป็นลักษณะนี้ เส้นล่างเส้นต่อมาก็ตามเส้นเมื่อกี้ไปแล้วก็เลยไปออกช่องถัดไปนะคะ แบบนี้เห็นไหม ก็ดึงออกมา เส้นสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะ ตามเพื่อนไปเลย แล้วก็เลยไปออกช่องสุดท้ายโน่นเลย ที่ยังไม่มี ribbon ลอดผ่านออกมาก็คือช่องนี้ เราก็ดึงออกมา ทีนี้ก็วนครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็ดึงให้มันกระชับค่ะ ทีนี้พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ ก็พลิกกลับมาด้านนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาใส่เกสร เหมือน แบบนี้นะคะ เห็นไหมสีเหลืองนะ เราก็เอาเศษ ribbon นะคะ สีเหลืองมาแบบนี้ ก็ตัดมาประมาณ1นิ้วได้นะคะ แล้วก็เอากาวสองหน้าบางมาติดลงไปด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็แกะกาวสองหน้าบางออกค่ะ ทีนี้ก็เอาติดลงไปตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็ติดลงไปเลย เป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ จับ ribbon เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น นับ 1 2 3 เอาเส้น ribbon ที่เราจับวางพาดลงไปหน้าเส้นที่3นะคะ ทำแบบส้มเลยนะ ต่อมาทำตามเข็มนาฬิกานะคะ ต่อมาเส้นนี้ ก็เอาพาดลงไปหน้าเส้นที่3นับ 1 2 3 มันก็คือช่องถัดกันมาทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ เราก็ทำวนไปเรื่อยค่ะ จนกว่ามันจะเหลือ3เส้นสุดท้ายนะคะ ทีนี้มันก็จะเหลือ3เส้นสุดท้ายแบบนี้ก็จับเส้นนี้ขึ้นมา เอาปลาย ribbon สอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปแบบนี้มันก็จะทะลุออกตรงนี้เราก็ดึงค่ะ เส้นต่อมาก็เหมือนกัน สอดเข้าไปใต้เส้นนี้ แล้วก็เฉียงออกรูถัดมาทางด้านซ้ายมือนะคะ เห็นไหมรูนี้ ก็ดึงออกมา เส้นสุดท้ายก็เหมือนกัน สอดเข้าไปแล้วก็เฉียงเยอะหน่อย ออกรูตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ไล่ดึงทีละเส้นให้มันกระชับ ทีนี้พอกระชับแล้วนะคะ ก็พลิกกลับมาด้านนี้ แล้วก็ดึงให้มันกระชับอีกนะคะ มันจะได้แน่นๆนะ ทีนี้พอเราดึงแน่นแล้วนะคะ ก็จับ ribbon ขึ้นมา เอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะ เราก็จะสอดเก็บปลาย ribbon ธรรมดาเลยนะคะ ก็สอดตามลายเส้นที่อยู่ด้านหน้ามันเลย ทำให้ครบทุกเส้นนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จับเส้นที่อยู่ตรงข้ามกับเรา แล้วก็จับ พับไปด้านหลังลักษณะนี้ ปลาย ribbon เบี่ยงออกมาทางด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้ปลาย ribbon เอาสอดเข้ารูตรงนี้นะคะ ตามลายเส้นที่เข้ารูนี้ก่อนหน้ามันเลยนะ ก็สอดเข้าไปเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกเส้นเลย เส้นต่อมาก็จับพับไปด้านหลัง ปลาย ribbon เบี่ยงออกมาทางด้านซ้ายมือนะคะ ribbon ชี้เข้าหาตัวเรา ทีนี้ก็สอดตาม ลายเส้นนี้นะคะ ที่มันเข้ารูด้านหน้า เส้นที่เราจับแบบนี้นะคะ ก็เอาสอดตามเขาไปเลยค่ะ แบบนี้ทำให้ครบทุกเส้นเลย จับพับไปด้านหลัง ปลาย ribbon เอาสอดตามลายเส้นด้านหน้ามันเลยนะคะ ก็คือลายเส้นนี้ เส้นนี้มันสอดเข้ารูไหนก็ตามเขาไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็ดึงให้มันกระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับแล้วก็จัดกลีบดอกให้มันเท่าๆกันนะคะ ทีนี้พอเราดึงกระชับแล้วก็จัดกลีบดอกให้มันเท่ากันใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ก็พลิกกลับมาด้านนี้ เราก็สอดเก็บปลาย ribbon ตามลายเส้นที่อยู่ด้านหน้ามันนะคะ ก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมาค่ะ สอดให้ครบทุกเส้นเลยนะ พอครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ดึงให้มันกระชับค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็พลิกกลับมาด้านนี้ เราจะมาทำกลีบดอกรอบ2กันนะคะ ก็จับเส้น ribbon ที่อยู่ตรงข้ามกับเราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับพับไปด้านหลังปลาย ribbon โค้งเข้าหาตัวเราเบี่ยงออกมาทางด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้ปลาย ribbon ก็เอาสอดเข้าไปที่ใต้กลีบที่อยู่ด้านหน้ามันเลยนะคะ ใต้กลีบตรงนี้ที่อยู่หน้าเส้นของมันนะคะ ก็จับสอดเข้าไป แล้วก็เฉียงให้ปลาย ribbon ทะลุออกตรงนี้นะคะ เห็นไหมจากเส้นของมันนับมาทางด้านซ้ายมือ1เส้น ก็คือเส้นนี้1แล้วก็ปลาย ribbon จะออกข้างหน้านะคะ ก็ดึงออกมาค่ะ ก็ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ ก็จับพับไปด้านหลัง ปลาย ribbon โค้งเข้าหาตัวเราเบี่ยงมาทางด้านซ้ายมือ ปลาย ribbon เอาสอดเข้าไปใต้กลีบที่อยู่ด้านหน้าเส้นที่เราจับเลยนะคะ ก็สอดเข้าไปเฉียงนะคะ ให้ ปลาย ribbon ทะลุออกด้านหน้า กลีบตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันจะออกตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ก็คือด้านหน้าเส้นที่เรานับเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเส้นเนี้ยเราทำเป็นกลีบดอกไปแล้วนะคะ เห็นไหม ทีนี้ก็ดึงออกมา ต่อนะคะ เส้นต่อมาก็จับพับไปด้านหลัง ปลาย ribbon โค้งเข้าหาตัวเราเบี่ยงออกมาทางด้านซ้ายมือ ทีนี้ปลาย ribbon เอาสอดเข้าไปใต้กลีบนี้ กลีบที่อยู่ด้านหน้ามันเลย สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็เฉียงให้ปลาย ribbon ออกด้านหน้า เส้นทางด้านซ้ายมือนะคะ มันก็จะออกด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปเลย แบบนี้นะ ทำให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ไล่ดึงทีละเส้นจัดกลีบดอกไปด้วยให้สวยงามค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ พอเราดึงจัดกลีบดอกให้ขนาดมันใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ทีนี้ ก็พลิกกลับมาด้านหลังแล้วก็สอดเก็บปลาย ribbon นะคะ ตามลายเส้นที่อยู่ด้านหน้ามันเลยนะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมาค่ะ ก็ดึงให้กระชับนะคะ ทีนี้ก็ตัด ribbon ส่วนที่ยาวเกินมาออกเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาติดใบให้มันกันนะ ก็ ตัด ribbon สีเขียวมายาวประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ก็ตัดปลายด้านหนึ่งให้แหลมแล้วก็ เอามาใส่กับตัวดอกไม้นะคะ ก็พลิกมาด้านหลังนะคะ ก็เอาปลาย ribbon สอดตามลายเส้นไหนก็ได้นะคะ ทั้ง 8 เส้นเนี่ย ก็สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณพับครึ่งเนี่ยนะคะ ทีนี้ปลาย ribbon อีกด้านหนึ่งค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม ทีนี้ด้านนี้เราก็พับกลับมาแบบนี้นะคะ ปลาย ribbon ทีนี้เอาสอดเข้าที่รูของเส้นนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้มันออกตรงนี้นะ เราก็สอดสวนขึ้นไปแบบนี้เลย ปลาย ribbon ก็ออกตรงนี้นะคะ เห็นไหม ออกรูข้างๆกับเส้นนี้เลย เราก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พลิกมาด้านนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาตัด ribbon นะคะ ให้มันเป็นใบกันนะ เราก็ตัดลักษณะไหนก็ได้นะคะ ที่เราแบบว่าตัดเป็นใบไม้แล้วมันจะสวยงามนะ ก็ตัดตามที่เราต้องการเลยนะคะ หรือว่าจะตัดตามในคลิปนี้ก็ได้นะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ติดใบให้มันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะดัดตรงใบนะคะ ตรงด้านปลายให้มันแบบโค้งนิดนึงก็ได้นะคะ ก็ใช้กรรไกรค่ะ ดัดโค้งมาเลย ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะได้เหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เหรียญเราก็จะเอามาใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เอาเหรียญมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แบบนี้นะ ก็ดันเข้าไป ก็เรียบร้อยค่ะ ก็พลิกมาดูด้านนี้ตรวจสอบความสวยงามอีกนิดนึง สังเกตนะคะว่าเกสรตรงกลางเห็นไหมสีเหลืองมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่า ถ้ามันเล็กนะคะ แสดงว่าตอนที่เราทำเป็นรูปส้มนั้นเราดึงกระชับแน่นมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าตอนที่เราทำส้ม เราดึงหลวมนะคะ ก็แล้วแต่นะว่าใครชอบแบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ไปลองทำกันดูค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ